สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 4 มีนาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับตัวเด่นของเราเช้า 1 กับ 4 7 กับ 0 1 0 1 1 1 3 1 4 1 5 1 7 1 9 4 0 4 1 4 2 4 7 4 9 7 0 7 1 4 0 4 7 1 0 7 1 นะคะ จับคู่ก็ 1 0 0 1 1 4 4 1 4 7 7 4 4 0 0 4 นะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อ4 กับ 7 มาเหมือนกันต่างกัน 1 กับ 0 2 กับ 5 นะจีน ตัวที่เหมือนกันก็จดก่อนตัวที่ต่างกันก็เพิ่มเข้าไปนะสำหรับรอบบ่าย 2 กับ 5 4 กับ 7 2 0 2 1 2 4 2 5 2 7 2 9 5 0 5 1 5 2 5 4 5 7 5 9 2 4 7 2 7 5 5 7 4 7 5 1 จับคู่ก็ 2 4 4 2 2 5 5 2 2 7 7 2 5 7 7 5 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อทั้งสองแนวทาง ถ้าเลขคู่ก็ 2 4 0 4 4 0 6 4 0 8 4 0 นะ3 7 1 5 7 1 9 7 1 นะ เลขคู่เลขคี่เด้ออย่าลืมลุ้นเช้าลุ้นบ่ายนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ